สวัสดีครับผม สวัสดีก่อนเลยครับ <laughs> หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนาน <laughs> คิดถึงกันไหม คิดถึงกันไหมครับ วันนี้ผมมา ปลูกผักเนาะ มาปลูกผัก นี่ครับผม กล้าผัก ประมาณนี้ คุยอยู่คนเดียว ไปครับ ไปปลูกผักกันดีกว่า เข้ามาได้ยินไหมเนี่ย <coughs> เข้ามาก็สวัสดีทักทายกันด้วยนะครับผมเนาะ <laughs> หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานมากนะครับ ไม่รู้กี่เดือนแล้วนะครับ ผมไม่ลงไม่ได้ลงคลิปอ่ะ สามสี่เดือนแล้วมั้งครับ ไม่ได้ลงคลิปนะ พามาดูแปลงผักผมก่อนดีกว่า พามาดูแปลงผักกันก่อนเนาะ สวัสดีด้วยนะครับผม <laughs> นี่ครับผม มาดูแปลงผัก นี่วันนี้ผมเนี่ยครับ มาลงลงปลูกผักเนาะ ช่วงนี้ฤดูหนาวนะครับ เป็นผักสลัด ก็น่าจะหมดเกือบจะหมดฤดูแล้วมั้งครับเนี่ย สวัสดีนะครับ คุณพงศักดิ์เนาะ แล้วก็คุณณภาพร ครับผม มามาปลูกผักกันก่อน เดี๋ยวมันจะค่ำไปนะครับผม เดี๋ยวมันจะค่ำมันมืดแล้วครับ ช่วงนี้มันมืดเร็วเนาะ ก็วันนี้มาลงแปลง ลงแปลงปลูก <laughs> นี่ครับผม กล้าผักสลัด กล้าผักสลัดผม ประมาณนี้เนาะ <laughs> สวัสดีด้วยนะครับผม เพื่อนๆที่เข้ามานะครับ สุดดัง มีผู้ใดพอก็ดิ โอเคครับผม มาคุยกันก่อนดีกว่า ไม่ได้คุยเดี๋ยวก็มาดูผมปลูกอย่างเดียว ผมก็จะพูดไปด้วยนะครับ วันนี้ <laughs> ไม่เห็นทานข้าวกับคุณแม่ ช่วงนี้ผมไม่ได้ลงคลิปเลยครับ คลิปกินข้าวกับแม่เนาะ ช่วงนี้ก็จะวุ่นอยู่กับการปลูกผักครับผม ช่วงนี้ ซึ่งช่วงนี้มันเป็นฤดูหนาวครับผม ปลูกผักมันก็จะสวย สวยกว่าฤดูอื่นๆ ฤดูหนาวนี่แหละครับ เพราะว่าผักเราเป็นผักสลัดนะครับผม ผักอะไรก็แล้วแต่นะครับ ปลูกฤดูหนาวมันสวยเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ผักแพงด้วย หายไปไหนนาน ผมช่วงนี้ผมมาวุ่นอยู่กับ ผักกับสวนนี่แหละครับผม แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ ได้ลงคลิปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะมาพยายามไลฟ์ไลฟ์สดบ่อยๆดีกว่าเนาะ แล้วก็มาคุยกันดีกว่าครับ ไม่ค่อยมีเวลาตัดคลิป เพราะว่าคลิปนึงเนี่ยมันใช้เวลาตัดนานนะครับ นี่ครับ ผักสลัด เลือกเอาเฉพาะต้นที่สวยๆ ไม่สวยก็ไม่เอา <laughs> แต่ถ้าลงลงดินลงแปลงปลูกแล้วเดี๋ยวมันก็สวยเองครับผม ผักอะไรก็ตามครับผม ถ้าได้ลงดินรากเดิน รากเดินมันก็จะแตกแตกยอดสวย ขยับก่อนขยับก่อน นี่มาทางนี้บ้าง
ออกไปก่อนดิ ให้น้องฟังขึ้นน้องหน่อย
โอ้ยปวดหลัง มาคุยกันดีกว่าครับผม วันนี้เนาะก็จะมา ลงผักนะครับผมผักข้างหลังเนี่ยผมทำแปลงนะครับทำแปลงผักปลูกแบบนี้เนาะเวลาเราดูเนี่ยมันก็จะได้สวยงาม แล้วก็มันจะปลูกง่ายนะครับผมดูแลง่าย ถ้าปลูกกับพื้นนะครับพวกแมลงพวกศัตรูพืชมันก็จะ มาทำลายผัก ส่วนถ้าปลูกบนโต๊ะแบบนี้ เราไม่ต้องไปปวดหลังเยอะก้มไปปลูกเนาะ นี่ครับก็ลงดินไปประมาณนี้นะ นี่ ปลูกได้นิดเดียวครับผม <laughs> มาพูดก่อนมาโม้ก่อนไม่ได้ลงคลิปนาน นานมากสี่เดือนแล้ว ปลูกดีกว่าปลูกต่อดีกว่าเดี๋ยวมันจะมืด ช่วงนี้ที่แพร่นะครับอากาศเย็นแล้วก็ อุณหภูมิตอนเช้าครับ อุณหภูมิตอนเช้าเย็นมาก ทุกปีทุกปีหน้าหนาวนะครับผักมันจะถูกนะครับแต่แต่ปีนี้ ไม่รู้ทำไมผักมันแพง ไม่ได้ปลูกไปขายหรอกครับปลูกปลูกก็ปลูกกินปลูกอะไรนี่แหละครับผม ขายบ้างถ้ามันเหลือเนาะเราก็ขาย หรือว่าซักบาง โอเคครับวันนี้มันค่ำแล้วเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเนาะนะครับกับแปลงผักที่ได้ลงไป ประมาณนี้นะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมาไลฟ์สด ครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีคุณพิก พิงค์ อ่านไม่ออก <laughs> อ่านอ่านไม่สะกดไม่ค่อยเป็นนะภาษาอังกฤษ สวัสดีครับผมป้าสมทรงเนาะ ก็ช่วงนี้ก็จะมาไลฟ์สดพูดคุยกันดีกว่าครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปแต่วันนี้ขอ ขอตัวไปก่อนนะครับขอตัวไปปลูกผักก่อนครับเพราะว่ามันมันมืดแล้ว เดี๋ยวมันจะไม่ทันเดี๋ยวมันจะค่ำก่อนช่วงนี้ฤดูหนาวมันค่ำเร็วนะครับผมเนาะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม ไปแล้วครับผมไปแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับ <laughs>